ทั้งตัว ห่อมาอย่างดีเลยครับ Viper Tactic นะครับ ที่เพิ่มมาก็คือแมกกาซีนนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มมา ก็คือแมกกาซีน แมกกาซีนถ้าเป็นของโรงงาน คุณภาพมันจะประณีตกว่าที่ปริ้น 3D นะครับ แต่ถ้าหาจากโรงงานไม่ได้มาปริ้น 3D ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ ช่างแต่ละคนที่ทำออกมา ตัวนี้ผมดูนะครับ ลูกค้าส่งมานะครับ ผมติหน่อยเดียวครับ คือ บนรางก็ ใส่น้ำมันมาเยิ้มเลยครับ คราวหน้านะครับ ขอแนะนำนะครับ ใส่แค่ ชุดลั่นไก ใส่ตรงชุดลั่นไกพอนะครับ น้ำมัน แล้วก็ตรงแกนรอกนะครับ ตรงแกนรอกกับชุดลั่นไกสมควรหยอดน้ำมันนะครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้จุดหนึ่งหยอดได้นะครับ แต่ว่า เหมือนที่ราง ไม่จำเป็นต้องหยอดเลยครับ มันจะทำให้น้ำมันไป ถูกสายมากกว่านะครับ พอน้ำมันไปถูกสาย มันจะทำให้สายมัน ชุ่มน้ำมันครับ และสายมันอาจจะขาดง่ายนะครับ สายสมควรทาเวกนะครับ คือพวกขี้ผึ้งประมาณนั้นแหละครับ ถอดทำความสะอาดให้นะครับ คราบน้ำมันออกให้ ไม่มีรอยบาดไม่มีรอยอะไรนะครับ ใช้งาน ปกตินะครับ ใส่รางเข้าไปก็ง่ายๆเลยนะครับ ใส่จากด้านท้ายนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เข้าไป เลื่อนไปข้างหน้าหน่อยนึง มันจะมีล็อกนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ ขันน็อตไป ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่กลับเหมือนเดิมแล้ว นะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย สายใหม่ เซ็ตแคมอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ